ดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ธนูธาตุไฟกับเรื่องราวของดาวพฤหัสที่เดินถอยหลังมาหลายเดือน วันนี้แหละค่ะเดินหน้าแล้ว เก้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงงูใหญ่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ชาวราศีธนูธาตุไฟนะคะ ยังมีไฟอยู่ค่ะ พฤหัสตนเองเลยค่ะ พฤหัสคือดาวตัวแทนของครูบาอาจารย์ ความสุขุมรอบคอบ ความเป็นผู้ใหญ่ ศีลธรรมจริยธรรม การใฝ่รู้ การศึกษาศาสนานะคะ สุขุมรอบคอบนะคะ มีความใจดีนะคะ เมตตาค่ะ มีคุณธรรม ความรู้คู่คุณธรรมนะคะ ดาวพฤหัสชาวธนูและเป็นดาวพฤหัสพันธุบ้าน โรงเรือน โรงงาน โรงเรียนนะคะ มีโอกาสได้มีบ้านค่ะ นะ รหัส ถอยหลังนะคะ อันนี้เดินหน้าค่ะ รหัสไปอยู่ในเรือนปุตตะ จะมีบ้านหลังใหม่ พันธุเครือญาติ ความผูกพันมั่นคงผูกพัน ความมั่นคงปรากฏแล้ว ยิ่งได้ ทำบุญสุนทาน เอาไว้นะคะ พฤหัสราชาโชค ด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนา มีโชคดังราชา ไม่ต้องซื้อหามาเองนะ บุญบารมีสร้างไว้นะ ตนเองค่ะ ก็จะได้ลงมือทำ ปุตตะนะคะ การที่เริ่มความสำเร็จนะจะมีบ้านหลังใหม่นะคะ พระพฤหัส มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ พระให้ลาภผลนะ เกิดความมั่นคงจะมีโอกาสตนเองค่ะ มีความมั่นคง ในเรื่องราวหลักแหล่งพันธุบ้านจะมีบ้านหลังใหม่นะคะ ปุตตะ ผลิดอกออกผล เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะ ปุตตะ ชื่อเสียงความสำเร็จนะ ราชาโชค สิ่งเล็กๆ ความสุขสนานหันษาไปดูกันที่ ไพ่ทาโร่นะคะ กับ New You Resolution ของเพื่อนๆชาวธนูค่ะ สถานการณ์นะคะ เศรษฐกิจ ผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายเลยนะคะ ความแน่นอนก็ไม่ประมาทค่ะ กำลังจะโชคดีค่ะ การตัดสินใจครั้งสำคัญนะก็งานออนไลน์งานทางไกล ความมั่นคง ไม่มั่นคงแล้วค่ะ ก็ต้อง วางแผนนะคะ ความ ปรารถนามีการเงินเล็กๆเข้ามาประสมน้อยค่ะ ก็เริ่มต้นอดีตที่ผ่านมานะ ได้ลาภผลการเงินจากทางไกลค่ะ ฟ้าผ่าเปรี้ยงสายฟ้าแลบ เศรษฐกิจไม่เสถียรนะคะ ผู้คนไม่จับจ่ายค่ะ ดาวอังคารปุตตะ ที่เศรษฐกิจฟุบแฟบนะคะภาวะเงินเฟ้อนะคะผู้คนทะยานมุ่งไปก็ร่วงลงมาสู่พื้นค่ะ ทะยานมุ่งต่อไปก็ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไปนะฟ้าเปิดสดใสแล้วค่ะนะอนาคตก็รวยแล้วค่ะนะ อันนี้ที่ผ่านมาค่ะ มันเงียบนะคะถ้าบ้านช่องห้องหอนี่ก็ไม่มีก็มีโอกาสได้ เริ่มต้นสดใสนะคะได้เดินทางเดินหน้าต่อไป สู่ ห่างไกลค่ะจากอีกถิ่นที่หนึ่งดาวอังคารวินาศฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบเนี่ยที่เงาเก่ารกรุงรัง ขจัดปัดเป่าออกไปนะคะ อังคารปุตตะชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนนะคะ เป็น อาชีพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เดินหน้าต่อไปสู้สิ่งใหม่ๆนะคะมีแรงกระตุ้นขจัดสิ่งเก่าๆก็อนาคตไม่ไกลไม่ไกลก็เป็นเศรษฐีร่ำรวยค่ะมีการเงินลุกๆเข้ามาอีกสมหวังโชคดีเป็นเศรษฐีค่ะ นะการเงินเสาในเรือน ราหูคู่มิตรสัจจะนะงานออนไลน์งานทางไกล งานต่างถิ่นงาน Import Export นี้มั่นคงมีโอกาสมีรถสักคันแล้ว นะก็จะมีบ้านสักหลังแล้วค่ะความมั่นคงจะปรากฏค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะการเงินกำลังจะหมุนมาเป็นคนหมุนเงินคล่องนะคะถ้าจะไปหยิบยืมเงินใครนี้โอกาสก็จะ สมหวังนะคะเตรียมพร้อมนะคะ ไม่มีใคร perfect นะคะความมั่นคงปรากฏค่ะ หยิบยืมเงินใครแล้วโอกาส ยืมแล้วก็จะคืนเขา หรือเขาเขาเองมาให้ยืมนะคะโอกาสสมหวังนะคะ ที่คิดเอาไว้ในใจนะคะงานทหารตำรวจนักปกครองข้าราชการงานต่างประเทศ งานติดต่อกับผู้ใหญ่เจ้านายชาวต่างชาติต่างถิ่นนะคะก็ได้พบกับ การสนับสนุนดาวอังคารวินาศอังคารปุตตะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะอังคารตรงไปตรงมาได้รับผิดชอบงานใหญ่นะคะ พฤหัสตนเองชาวธนูและเป็นดาวพฤหัสพันธุความมั่นคงปรากฏ พฤหัสไปอยู่ในเรือน อังคารปุตตะมีดาวเกียรติอยู่นะ ไปพบกับความมั่นคงปรากฏต่างถิ่นนะคะเป็นผู้นำท้องถิ่นกันเนี่ย นะก็จะสมหวังนะคะประสบความสำเร็จ วัตถุนิยมสิ่งของอะไรได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงด้วยจากความรู้ความสามารถเป็นคนตรงไปตรงมานะคะความมั่นคง ในหลักแหล่ง จะมีบ้านนะคะอืม ได้ยกย้ายถิ่นฐานไปสู่ความรุ่งเรืองวัตถุนิยมสิ่งของปรารถนาสิ่งใดอยู่ในแวดวงสังคมอันนี้มีบุญบารมีที่เข้มแข็งค่ะที่สร้างเอาไว้สำเร็จบทสรุปของเพื่อนๆชาวราศีธนูธาตุไฟนะคะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจความมั่นคงของหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยและ ชื่อเสียงไม่คงอยู่ตำนานคงทนมี ความรู้ความสามารถนะคะมีโอกาสได้พบกับ ผู้ใหญ่เจ้านายทหารตำรวจนักปกครองชาวต่างชาตินะก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการเงินหมุนคล่องตัวนะเป็นคนที่ ทำโอกาสให้เกิดขึ้นกับชีวิตเสมอนะคะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบนะลงมือทำนะคะ อันนี้ถ้า จะมีคู่ก็เหมาะกับคู่ที่มีวัยมากกว่านะคะ เป็นผู้มีบุญบารมีที่เข้มแข็งค่ะ อันนี้ตนเองนะคะ ก็จะได้ พบกับการงานเกี่ยวข้องกับงานเลือดลมขยันค่ะ เลือดลมดีเข้มแข็งค่ะ บทสรุปค่ะ บทสรุปของเพื่อนๆชาวธนู ธาตุไฟนะสสั้นเลยค่ะอาทิตย์ฉายแสงสดใสตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานบทสรุปก็ สุภะนะดีงามอาทิตย์ยกอัครฐาน อาทิตย์ ไปอยู่ในเรือน การเงินในรอบสามสิบปีหมุนมาไปยาวๆอีกสองปีครึ่งนะคะ ก็จะได้พบกับการเดินทางติดต่อค้าขาย กับลมสายลมนะคะงานออนไลน์งานเทคโนโลยีมีไอเดียสร้างสรรค์คิดฝันอะไรลงมือทำเป็นผู้มีแรงบันดาลใจนะคะรักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวมีมิตรภาพที่สดใสเบิกบานค่ะประสบความสำเร็จ ได้พบกับชื่อเสียงนะคะ อาทิตย์สุภะดีงามสำเร็จเป้าหมายได้รับการส่งเสริมตำแหน่งหน้าที่นี้มีความเป็นผู้น้อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ก็จะได้รับการส่งเสริม อาทิตย์ยศศักดิ์นี้ก็ไปได้รับผลการเงินที่มั่นคงเข้มแข็งและก้อนโตนะคะ มีโอกาสสร้างฐานะ สร้าง บ้านหลังใหม่นะคะ มีชื่อเสียง คิดฝันอะไรลงมือทำเสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงนะคะ อาทิตย์ปุตตะนะ อยู่ในเรือนดาวอังคารจอมราชันปรากฏก็คือเรื่องราวของ การ งานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะพบรักก็คนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลต่างประเทศนะคะมีคน มา รักจริงหวังแต่งนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนี่ก็ ถ้าเป็นรักทางไกลรักออนไลน์นะก็ ห่างไกลนะอยู่บนฐานบนพื้นฐานของความจริงก็เลือกเงินนะคะ ฐานะการเงินดีรวยค่ะอนาคตภายภาคหน้า มีฐานะมั่นคงเข้มแข็ง ว่ามั่นคงปรากฏเลือดลมกล้าขยันนะคะ ก็ได้พบกับ การลงทุนที่สดใสนะคะมีแรงบันดาลใจ สดใสนะคะ เฉลิมฉลองรีบเร่งลงมือทำนะคิดฝันอะไรลงมือทำสำเร็จค่ะ อ่า strength แข็งแกร่งนะคะ มีพละกำลังผ่านมาหลายฤดูกาลแล้วค่ะ ฤดูหนาวอาจจะยาวหรือสั้นไม่เท่ากัน แต่ทุกเราก็ต้องเจอ ทุกคนทุกท่านต้องเจอ กายใจจิตวิญญาณเข้มแข็งเป็นผู้มีบุญบารมีที่เข้มแข็งนะคะ มีโอกาสได้เป็นสวรมต ผู้นำท้องถิ่นค่ะ มีชื่อเสียง โดดเด่นค่ะ Nurturing you แวดล้อมกับธรรมชาติสายลมแสงแดดนะคะ งานทางไกลงานออนไลน์งานสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อโซเชียลมีเดียงานศิลปินได้ทำการงานศิลปะโดดเด่น ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงด้วยความรู้ความสามารถค่ะ Transformation ยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสนะ อาทิตย์สุภะ และเป็นดาวตัวแทนของ transformation ได้รับการสนับสนุนให้รุ่งเรืองจากผู้ใหญ่เจ้านาย อาทิตย์สดใสยศศักดิ์อัครฐานรุ่งเรืองก้าวหน้า ฉลองความยินดีทุกประการค่ะ เป็นคนช่างฝันทำสิ่งที่คิดฝันเอาไว้เป็นจริงด้วยความ กล้าหาญนะคะที่คิดเอาไว้ในใจสำเร็จค่ะปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาความรุ่งเรือง มีความมั่นคงของหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยมั่นคงและรวยไปยาวๆค่ะอีกสองปีค่ะนะนะคะนะ โชคดีมีให้กับเพื่อนๆชาว ธนูธาตุไฟกับ New You Revolution นะคะเสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมาร่วมยินดีการเงินกำลังจะหมุนมาคล่องเลยค่ะ งานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศสำเร็จ แม้ ห่างไกลกันไปนะคะก็มิตรภาพจริงใจ ไม่สามารถแลกมาด้วยเงินนะคะต้องเป็นมิตรภาพที่สวยงามและรุ่งเรืองสดใสกับการงานตำแหน่งหน้าที่สำเร็จค่ะ โชคดีนะคะ New You Revolution ค่ะ